มินิน
หัวหาย
เฟอร์
ไหนอะไรโอ้ยนี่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 หัวอยู่นี่เหรอนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไส้นี่มันกระสือไม่นี่กระสือ
นี่ไงผี
นี่ก็ใบกล้วยหรือเปล่า
ผี ผี
เฮ้ยผีเฮ้ยไม่ได้ผี เฮ้ย ไม่กลัวนี่ผีตานี โอ้โอ้ ดูดิโอ้ยผีก็ออกมาแล้ว กลัวเปล่ากลัวเปล่า โอ้ยร้อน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 ไม่เล่นผมมินินยืนแข็งทื่อเลยอ่ะโอ้ย
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีหน่อยสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มินินอยู่ไหนอยู่ไหน ฮะ นี่นี่ผีผีโอ้ยมินินตกใจเลยนี่มินินอยู่ที่งาน Halloween The Series นะที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะโหนี่ผีเต็มเลย โอ้ยนี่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 ดงผีนะเราอยู่ในดงผี โอ้ยดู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  นี่แต่งตัวเป็นผีหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้มินินกลัวเปล่ากลัวเปล่า
ไม่กลัว
โอ้
ไม่กลัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ไม่นี่นี่นี่เป็นศาลศาลผีจีนหรือเปล่าเนี่ยดูดิอ๋อเป็นผีผีแบบผีฝรั่งเนี่ยเห็นไหมเป็นโบสถ์อย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ
ว่าอย่างนี้ไหม
อะไรเหรอ อ๋อนี่ไปเอาขโมยของเซ่นไหว้มากินเหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่ตอนนี้เราอยู่โซนผีข้างวัดนะนี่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  โอ้ยนี่เป็นเป็นแบบสไตล์ไทยๆอ่ะเนี่ยมีศาลพระภูมิอ่ะ โอ้ยดูดิ นี่มินินมีศาลพระภูมิด้วยเห็นเปล่านี่เพื่อนๆนี่มินินเขานั่งเฝ้าใครเนี่ยผู้หญิงเนี่ยฮะ เฮ้ยหัวไม่มีมินินหัวหาย ไหนอะไรโอ้ยนี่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 หัวอยู่นี่เหรอนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไส้นี่มันกระสือมินินกระสือ ฮะกลัวเปล่ากลัวเปล่าฮะโอ้โหหนีหนีหนีโอ้ยนี่ผีกระสือ โอ้ยนี่นอนอยู่แบบนี้เลยอ่ะ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวร้อนร้อนร้อน อะไรเหรออะไรเหรอ
แต่มาที่นี่ดูตรงใบไม้ให้ดี
ทำไมใบไม้มันต้นกล้วยต้นกล้วยเนี่ยเห็นไหม
อะไรผี
นี่ก็ใบกล้วยหรือเปล่า
ผี ผี
เฮ้ยผีเฮ้ยไม่ได้ผี เฮ้ย ไม่กลัวนี่ผีตานีตาฮะเนี่ย
ผีตัวนี้เหรอ
โอ้โอ้ดูดิ นี่แอบมายืนตรงต้นกล้วยอ่ะ โอ้ยผีตานีผีนางตานี ไม่นี่นี่มันโอ่งอะไรอ่ะโอ่งอะไรนะเห็นไหมฮะโอ่งอะไรเหรอไม่นิน
ธรรมดานะโอ้หัว
โอ่งอะไรนะ
โอ้หัว
หัวไหน
เฮ้
ไหนเฮ้ยหัวผีเฮ้ย เฮ้ย หัวคนหรือเปล่าไม่นินฮะ ฮะไม่กลัวเหรอเฮ้ย นี่หัวจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ดูไม่นินเป็นรูปหัวเขาอะ โอ้นี่มันผีผีโอ่งหรือเปล่าฮะนี่ตรงนี้เป็นโซนหน้ากากผีนะเนี่ยเนี่ยเขาหน้ากากผีมาแขวนไว้เต็มเลยเนี่ย โอ้ดูน่ากลัวมากนะเนี่ยหลายแบบหลายสไตล์เลยโอ้ดูดิเนี่ยเอาเฮ้ยผีโอ้โหผีไม่เน้นนะเนี่ยฮะโอ้โหดูมามาปลอมเป็นหน้ากากผีนะโอ้โห เป็นไงเป็นไงน่ากลัวเปล่า ฮะ
ให้เพื่อน
โอ้ดูดิ อะไรเหรออะไรเหรอโอ้ยมีตุ๊กแกด้วยอ่ะโอ้ย
เพื่อน
ฮะ
ตุ๊กแก
ไหน
เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เออหางมันหางมัน เฮ้ยมินิน โอ้ยนี่เป็นศาลาแม่นาคหรือเปล่า อุ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ห้อยหัวอยู่เลย โอ้ยมินินเป็นไง
ลองไปดู
ไหนไปดูไปดูสิไปดูด้านหน้าสิ โอ้ย ไหนไหนไหนอุ้ยนี่ไง โอ้ยแม่นาคห้อยตัวลงมา โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ยนี่นี่นี่เลี้ยงลูกเนี่ยมีเปรเด็กอยู่นะ มีใครอ่ะ ฮะพี่มากหรือเปล่าฮะ อ๋อพ่อนาคเหรอพ่อนาคเหรอไม่ใช่มีแม่นาคมีพ่อนาคที่ไหนพี่มากพี่มาก
Okay.
ลองไปดูสิลองไปดูสิ อุ้ยดู อุ้ยไม่กลัว อุ้ยร้อนมากเลยดูดูพี่ โอ้ ไม่เล่น เดินแบบหวัดวันนะอะไร อ๋อนี่นี่ผีพี่ผีผีนักเรียนติดคุก เฮ้ยเนี่ย อุ้ยกลัวเปล่ากลัวเปล่า ไปไปถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยเร็วไป เอ้า อุ้ยพี่ก็ออกมาแล้ว กลัวเปล่ากลัวเปล่า โอ้ยร้อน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 ไม่เล่นผมยืนยืนแข็งทื่อเลยอ่ะโอ้ย โอ้ยนี่ตรงนี้เป็นนะเป็นนะเป็นเป็นอะไรเฮ้ยผีผีไม่นินนี่นี่เป็นแบบที่เส้นไหว้เส้นไหว้ผีแล้วอุ้ย ดูดิ โอ้ยมีกล้วยมีแอปเปิ้ลอ่ะอุ้ยนี่โอ้ขวดนี้พ่อชอบมากเลยเนี่ย โอ้ยพ่อจองพ่อจองพ่อจองฮะ
โอ้ยบักส้มโอ
ไหนไหน ไม่ใช่มันส้มนี่โอ้ดิสวยงามสวยงาม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยกับ งานผีที่ซีคอนสแควร์จัดขึ้นนะโหแบบตื่นเต้นสนุกสนานมากนะ พี่ๆผีๆเขาก็น่ารักกันทั้งนั้นเลยครับวันนี้มินินขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบายมินินผีผีผี ผีโอ้
มินินฟินเฟอร์